สวัสดีครับ ผม Mister Blue นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่อง In The Wake ฆาตกร ย้อนฆาตกรรม เป็นแนวดราม่า สืบสวน ฆาตกรรมนะครับเป็นผลงานของผู้กำกับทาคาฮิสะเซเซซึ่งเคยมีผลงานอย่าง Pandemic The Eight Year Engagement และก็เรื่อง t e r p e r t y นะครับ ยกตัวอย่างแค่เรื่องที่ฉายในไทยนะ หนังเล่าถึง เก้า ปีหลังเหตุการณ์สึนามิถล่มที่โทโฮคุ ได้เกิดคดีฆาตกรรมสองคดีขึ้นในเมืองเซนโด โดยเหยื่อทั้งสองถูกสันนิษฐานว่าเกิดจากฆาตกรคนเดียวกัน สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการอดอาหารจนตาย ขณะเดียวกันยาสุฮิสะโทเนะผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าวเพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาจากคุก ได้ก่อเหตุลอบวางเพลิงและทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่งเพื่อปกป้องคนที่รู้จักทำให้นักสืบเซอิจิโร่โทมาชิโนะค้นพบความเชื่อมโยงถึงเหยื่อทั้งสองที่ถูกฆาตกรรม และพยายามจะตามล่าโทเนะเมื่อยิ่งสืบลึกลงไป เขายิ่งกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีมากขึ้นทุกที ก่อนไปดูเนี่ยผมก็ไม่ได้หาข้อมูลเลยนะ ดูแค่ตัวอย่างซึ่งน่าสนใจ แต่พอดูจบเนี่ยบอกตามตรงว่าผมเกือบไม่ชอบเรื่องนี้นะ ถ้าไม่ได้ช่วงท้ายช่วยหนังเอาไว้เนี่ย เพราะว่าช่วงต้นกลาง ผมไม่อินเลยด้วยที่หนังอ่ะไม่ได้อธิบายอะไรชัดเจน คุณดูต้องปะติดปะต่อเอง ซึ่งไม่ผิดหรอกที่ทำแบบนี้ แต่ผมดูไปอ่ะเหมือนหลงทางแบบหาทางออกไม่เจอไงรวมถึงดราม่าที่แทรกเข้ามาเนี่ย ผมไม่มีอารมณ์ร่วมเลย ทั้งที่ตัวละครเพิ่งเจอเหตุการณ์ร้ายแรงมา จนในที่สุดอ่ะผมหลับหลาย ๆ ช่วง จนดูแล้วขาดตอนมากครับ เรื่องเล่าสามไทม์ไลน์นะครับ ซึ่งผมไม่โอเคนะทำให้ช่วงกลางเนี่ยผมสับสนมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เออนี่อดีต หรือปัจจุบันกันแน่ ดูแล้วอ่ะต้องคิดแล้วก็เชื่อมเหตุการณ์ให้ดูแล้วเข้าใจ ถามว่าดูสนุกไหม ไม่สนุกเลยนะ เพราะว่าผมพยายามเข้าใจเรื่องราวที่นำเสนอมากกว่าจะมาเดาฆาตกร มาลุ้นว่าใครฆ่า และมีแรงจูงใจอะไร ซึ่งมาเคลียร์ช่วงท้ายหมด และทำได้ดีมาก ถือว่าหักมุมเลย ผมเข้าใจที่ฆาตกรก่อเหตุนะ และลงตัวกับเรื่องราวที่พยายามจะเชื่อมทั้งหมดทำให้หนังจบได้ดีกว่าที่คิด ดูเป็นหนังดีที่สมได้รางวัลออสการ์ของญี่ปุ่นเลยครับ ส่วนประเด็นที่แทรกมาเนี่ยเรื่องคนที่ประสบภัยสึนามิไม่รับเงินจากรัฐบาลเนี่ยจะดูแลด้วยลำแข้งของตัวเอง โดยเฉพาะคนแก่ที่ค้านสุดขีดนะ ผมว่าขยี้ไม่สุดนะ เหมือนออกมาพูดเฉยๆว่าเออเป็นแบบนี้นะ และก็ขอโทษสังคมกับสิ่งที่ทำไปทำให้ประเด็นที่ต้องการจะสื่อ และน่าจะเป็นความตั้งใจของผู้กำกับดูผิวเผินไปเลย ดูไม่น่าจดจำและถูกขยี้มากพอครับ ในส่วนงานภาพนะครับถือว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุดนะ ถ่ายออกมาได้ธรรมชาติและสวย ดูแล้วให้ความรู้สึกเหมือนไปอยู่ที่ตรงนั้นเลย ในส่วนของ production นะครับอาจจะไม่ได้มีฉากที่ใหญ่อะไรมากมาย ให้ความรู้สึกเหมือนดูละครญี่ปุ่นเหมือนกันครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับทุกคนแสดงได้มาตรฐานนะ ยกเว้นเล่นใหญ่ ผมว่าพอแสดงปกติอะแสดงได้ดีเลย มันเลยขัดกันมาก แสดงดีแต่มาตายเพราะว่าขับอารมณ์มากเกินไปหน่อย จนบางครั้งอ่ะผมดูแล้วตกใจด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจการเล่นใหญ่ของญี่ปุ่นนะ แต่การแสดงปกติดันแสดงได้ธรรมชาติและดีเกินไงจนการเล่นใหญ่ลด ล้นๆเหมือนมาขัดหนังโดยรวมซาโต้ทาเครุเนี่ยที่หลายๆคนรู้จักจากเรื่องรูรูนี้เคนชินนะผมว่าแกงคนดูได้ดีนะคิดว่าร้ายนะที่ไหนได้ส่วนคู่หูนักสืบเนี่ยเหมือนดาราคนไทยเหมือนกันนะหน้าตาเนี่ยพี่เดวิดอัศวานนท์กับปาแปงพรหมพิริยะนะดูแล้วหน้าทั้งสองคนนี่ลอยมาเลยนะสรุปนะครับดูเรื่องดีนะแต่การนำเสนอเรื่องมีปัญหาสำหรับผมเลยไม่อินหรือสนุกไปมากกว่านี้เพราะถ้าดูเข้าใจหรือเข้าถึงที่หนังสื่อตั้งแต่แรกเนี่ยจะกลายเป็นหนังที่ดูแล้วตื่นเต้นและเข้มข้นอีกเรื่องเลยน่าเสียดายมากครับลองเช็ครอบฉายจากเมเจอร์ เอส เอฟ แล้วนะไม่มีรอบฉายแล้วออกจากโรงเร็วมากอาจเพราะค่ายหนังคาดหวังกับรายได้ที่มากกว่านี้นะเพราะหนังฉายช่วงคดีแตงโมกำลังเข้มข้นไงพอรายได้ไม่เข้าเป้าเนี่ยเลยออกโรงเร็วครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวหนังในวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review และนิการีเว็บเด็กดีด้วยนะสวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？